สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่นอร์เวย์ในช่วงนี้ค่ะกำลังเปลี่ยนแปลงค่ะมาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะแต่ว่าไม่ได้ออกมาเมื่อตอนกลางวันนี้แม่เพ็ญทำธุระในบ้านค่ะ ก็เลยออกมาบ่ายๆพอบ่ายๆมาแดดก็ หมดแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ก็ยังมีแสงสว่างอยู่ หน้าหนาวมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะหน้าหนาวนี่แดดขึ้นมา ตอนกลางวันนะคะ กว่าจะขึ้นมาได้ก็ <laughs> สาย <laughs> ทีนี้ขึ้นมาแล้วก็ลงไปค่ะเพื่อนๆมา ทักทาย คนนิดหน่อยแม่เพ็ญเดินด้วยแล้วก็คุยไปด้วยแล้วก็ คือ ใช้สมาธิในการเดินค่ะเพื่อนๆถนนมันลื่นมากเลย เพราะว่า หิมะมัน ละลายแล้วมันเป็นน้ำแข็งค่ะเพื่อนๆไม่เป็นเลยเดินระวัง แต่ก็ใส่กระจับอยู่ค่ะส่วนมากคนเขาจะใส่กระจับแต่ใส่ยังไงก็ต้องเดินระวังค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถนนมันเป็นกระจกเลยค่ะ ส่วนมากคนเขาจะใส่กระจับกันค่ะโดยเฉพาะ ผู้หญิงค่ะ <laughs> หรือว่าผู้ใหญ่ <laughs> นี่ก็น้ำแข็งก็ละลาย แล้วก็ชิงช้าสวรรค์ค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญให้ชมค่ะ ด้านหลัง ก็จะอยู่นานอยู่ค่ะยังไม่ได้ขึ้น ถามคุณลุงเมื่อคราวที่แล้วจะขึ้นชิงช้าสวรรค์หรือยังแกบอกว่ายังไม่ขึ้นไม่ใช่วันนี้ แกบอกว่า <laughs> อาการแกไม่ค่อยจะดี <laughs> เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ชมลานสเก็ตค่ะเพื่อนๆ ลานสเก็ตเขาเอาหิมะออกแล้วค่ะ เขาเอาหิมะออกจากลานสเก็ตแล้วเขาก็เอา น้ำฝนหรือว่าน้ำที่มันนั่นนะคะ มันเป็นน้ำหน่อยๆแล้วเขาก็ละลายเอามาเลงค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมันเป็นน้ำแข็ง หิมะมันอยู่ข้างล่าง เป็นสีขาวแล้วเขาเอาน้ำมาฉีดหน่อยๆแล้วก็ หิมะมันก็จะอัดลงไปค่ะพออัดลงไปก็แข็งเหมือนเดิม แล้วเขาก็เอา รถนะคะรถมากวาด <laughs> กวาดให้มันเรียบนะคะเพื่อนๆเหมือนกับทำนาเหมือนรากนานะคะเพื่อนๆ <laughs> รากนาราก สวนรากนาเราให้พื้นมันเรียบนะคะ ตอนนี้ก็เด็กเล่นได้แล้วเดี๋ยววีคเอนนี้เดี๋ยวคงจะมีเด็กเยอะถ้าอากาศดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นวีคเอนแรกที่ชิงช้าสวรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญให้ชมค่ะ ชิงช้าสวรรค์ เขามาตั้งได้อาทิตย์หนึ่ง มาตั้งได้ยังไม่ถึงอาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนๆยังไม่ถึงอาทิตย์ วัน อีก2-3 วันก็จะถึง1อาทิตย์พอดีค่ะครบ1อาทิตย์ แต่เรายังไม่ขึ้นค่ะเพราะว่าจะอยู่อีกหลายวันอีกนานค่ะเพื่อนๆเวลาแม่เพ็ญมาเดินห้างทีไรหรือว่าเดินในตลาดก็จะเห็นชิงช้าสวรรค์ค่ะ <laughs> จะเห็นชิงช้าสวรรค์อันเดิมนี่ก็บ้านเมืองค่ะเพื่อนๆถนนลื่นมากๆเลยดูสิคะโอ้โหไปกระจกเลย เขาเอาไอ้นั่นมาโรย แต่ก็ลื่นอยู่ค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชม ว่า บรรยากาศเปลี่ยนแปลงค่ะแต่ไม่ทราบว่าหิมะมันจะมาอีกหรือเปล่าเพราะว่ามันหน้าหนาวอยู่เดี๋ยวมันก็คงจะมาเองค่ะ คงแค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆอัปเดตบรรยากาศ นอร์เวย์ที่บ้านแม่เพ็ญอยู่ค่ะ ชิงช้าสวรรค์กำลังเคลื่อนที่ค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามชมและติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญและให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะโชคดีทุกคนค่ะเพื่อนๆเจอกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ